ย้อนมาว่าเหรียญ เดิมบาง ออกแบบ และจัดสร้างโดยพระครูถนอมพระครูถนอมนี่ก็เป็นถือว่าเป็นลูกศิษย์ที่หลวงพ่อบวชให้นะ เคยเห็นรูปไหมที่ว่าหลวงพ่อรดน้ำมนต์หรือว่าเป็นกิมมิคของวัดบ้านแคที่ว่าเอาขันน้ำมนต์รดเนี่ยงานบวชหรืองานฉลองพระถนอมเจ้าอาวาสหรือสมภารของวัดเดิมบางเขาสร้างแล้วก็ให้หลวงพ่อกวยเสกเหรียญนี้จึงมีความสำคัญและเป็นเหรียญที่ถูกที่สุดในบรรดาเหรียญหลวงพ่อกวย นะครับแกะหน้าแกะบล็อกคุณดูสิผมอินเสิร์ตภาพให้ดูนะ เหรียญรุ่นนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่แกะแม่พิมพ์หน้าได้เหมือนหลวงพ่อกวยที่สุด และความสำคัญของเหรียญรุ่นนี้คือด้านหลัง คือยันครูเป็นเหรียญรุ่นเดียวที่มียันครูนะโมพุทธยะ นี่คือถึงพร้อมว่าความสำคัญของเหรียญเดิมบางเนี่ย มันสำคัญตรง